มีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นบนโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องใกล้หรือไกลตัวและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ10เรื่องจริงแบบสุ่มที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 ประเทศน้องใหม่ บางประเทศมีอายุหลายสิบปีบางประเทศก็มีอายุยาวนานนับร้อยปีและท่ามกลางประเทศต่างๆบนโลกใบนี้ประเทศน้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาได้ไม่นานก็คือประเทศเซาท์ซูดานหรือซูดานใต้ที่เพิ่งจะก่อตั้งขึ้นมาในปี 2011 และถ้าหากว่านับถึงปี 2022 ซูดานใต้ก็เพิ่งจะมีอายุเพียง 11 ปีเท่านั้น อันดับที่ 9 สีม่วงในธงชาติ ในธงชาติของแต่ละประเทศนั้นต่างก็มีลวดลายและสีสันที่แตกต่างกันออกไปแต่ทว่ามีสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าในบรรดาธงชาติที่มีทั้งหมดบนโลกใบนี้มีเพียงแค่2ประเทศเท่านั้นที่มีการใช้สีม่วงในธงชาตินอกนั้นไม่มีประเทศไหนใส่สีม่วงเข้าไปเลยโดย2ประเทศที่ว่านี้ก็คือนิการากัวและโดมินิกาส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมส่วนใหญ่ไม่ใช้สีม่วงนั้นปัจจุบันก็ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดนักจะมีเพียงก็ทฤษฎีที่พอจะเป็นไปได้เท่านั้นนั่นคือหลายประเทศในอดีตการย้อมผ้าด้วยสีม่วงนั้นทำได้ยากและมีราคาแพงและด้วยความที่ธงชาติต้องผลิตเป็นจำนวนมากดังนั้นจึงไม่มีการใส่สีม่วงเข้ามาในการออกแบบตั้งแต่แรกอีกทั้งยังมีข้อมูลสนับสนุนอีกว่าในช่วงศตวรรษที่ 16 สีม่วงที่นำมาใช้ย้อมผ้านั้นจำเป็นจะต้องสกัดมาจากเมือกของหอยทากทะเลเป็นจำนวนหลายร้อยหลายพันตัวซึ่งมันใช้เวลานานใช้แรงงานมากและมีต้นทุนที่สูงมากเช่นเดียวกัน อันดับที่ 8 สถานที่ที่ดีที่สุดในการดูรุ้งกินน้ำ เชื่อว่าหลายคนนั้นชื่นชอบรุ้งกินน้ำและเมื่อใดที่เห็นมันก็มักจะหยุดมองหรือไม่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปโดยปรากฏการณ์ที่สวยงามนี้ทางสมาคมอุตุนิยมวิทยาอเมริกันได้เปิดเผยงานวิจัยในปี 2021 ว่าฮาวายนั้นคือสถานที่ที่ดีที่สุดในการดูรุ้งกินน้ำซึ่งเป็นผลมาจากสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยไม่ว่าจะเป็นการไต่ระดับของภูเขาปริมาณเมฆและปริมาณน้ำฝนที่พอเหมาะพอดีก็ล้วนแล้วแต่ส่งเสริมให้สายรุ้งในฮาวายมีความสวยงามคมชัดมากกว่าที่ไหนๆจนอาจกล่าวได้ว่ารุ้งกินน้ำที่ฮาวายนั้นมีความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของโลกหรือบางคนถึงขนาดที่ยกให้สวยที่สุดในโลกด้วยซ้ำไป อันดับที่ 7 ความหวังใหม่จากฉลามขาว แน่นอนว่าเมื่อร่างกายของเราแก่ชรา มันก็จะนำมาซึ่งความอ่อนแอและเสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่ทว่าฉลามขาวนั้นต่างออกไป โดยงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Proceedings of the National Academy of Science ในปี 2019 ระบุว่ามียีนหลายตัวของฉลามขาวที่ทำให้จีโนมของพวกมันมีความเสถียรเป็นอย่างมาก ซึ่งการที่จีโนมเสถียรแบบนี้มันทำให้ฉลามขาวมีความสามารถในการซ่อมแซมร่างกายของตัวเองและทนทานต่อความเสียหายได้ดีมากๆ ดีในแบบที่ร่างกายของมนุษย์ไม่สามารถทำได้ โดยความไม่เสถียรของจีโนมมนุษย์นี้มันจะเกิดขึ้นมากเมื่อเราแก่ชราและด้วยความไม่เสถียรนี้เองมันก็จะเป็นตัวนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยงานวิจัยฉบับนี้กำลังจะบอกเราว่าการศึกษาเรื่องยีนจีโนมและสารพันธุกรรมต่างๆของฉลามขาวอาจเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์ไล่ตั้งแต่การซ่อมแซมตัวเองเมื่อได้รับบาดเจ็บการรักษาโรคมะเร็งไปจนถึงลดการเสื่อมถอยเมื่อร่างกายของเราแก่ชรา อันดับที่ 6 ประมูลกระเป๋าของจอห์น เอฟ. เคนเนดี ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดีคือหนึ่งในประธานาธิบดีที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา ซึ่งหลังจากที่เขาถูกลอบสังหารในปี 1963 เรื่องราวของเขาก็เป็นที่จดจำของผู้คนไม่ลืมเลือน นั่นจึงทำให้ข้าวของส่วนตัวของเขาเป็นที่ต้องการของนักสะสม ยกตัวอย่างเช่น กระเป๋าใส่เอกสารคู่ใจยี่ห้อแอร์เมสที่เขามักจะพกติดตัวไปไหนมาไหนอยู่เสมอ รวมไปถึงวันที่เขาถูกลอบสังหารด้วย โดยที่ในปี 1998 ได้มีการเอาข้าวของส่วนตัวของจอห์น เอฟ. เคนเนดีออกมาประมูล ซึ่งกระเป๋าใบนี้มันก็เป็นเป้าหมายของผู้ร่วมประมูลเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงเพื่อนพ้องและญาติพี่น้องของเคนเนดีด้วย ซึ่งสุดท้ายกระเป๋าเก็บเอกสารใบนี้ก็ปิดประมูลไปที่ราคา 700,000 เหรียญสหรัฐ หรือเกือบๆ 1,200,000 เหรียญสหรัฐของค่าเงินในปี 2021 อันดับที่ 5 ความผิดพลาดในวันคริสต์มาส ในวันที่ 25 ธันวาคมปี 2021 ได้เกิดความผิดพลาดขึ้นกับธนาคารแซนเทนเดอร์ในสหราชอาณาจักร ซึ่งในวันนั้นได้เกิดความผิดพลาดขึ้นกับระบบคอมพิวเตอร์ของพวกเขา เนื่องจากธุรกรรมที่เป็นการโอนเงินออกไปแบบอัตโนมัติ มันเกิดขึ้นซ้ำกัน 2 ครั้งในทุกกรณี แทนที่จะเป็นการโอนแบบครั้งเดียวตามปกติ ยกตัวอย่างเช่น นายจ้างที่ผูกการโอนเงินเดือนแบบอัตโนมัติให้กับพนักงาน หรือการชำระค่าบริการรายเดือนแบบอัตโนมัติต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการจ่ายเบิ้ลไปทั้งสิ้น จนทำให้ธนาคารโอนเงินออกไปมากกว่าที่ควรจะเป็น รวมแล้ว 175 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 5,830 ล้านบาท และทางด้านของประชาชนทั่วไปที่เป็นผู้รับเงิน ตอนแรกพวกเขาก็ดีใจที่ได้รับเงิน 2 เท่า ราวกับว่ามันคือของขวัญวันคริสต์มาส แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นาน ทางธนาคารก็ได้แจ้งความผิดพลาดนี้ให้กับลูกค้าทุกคน และทำการเรียกเงินคืนกลับมา อันดับที่ 4 ไม่ขายโค้ก หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าปัจจุบันมีเพียง 2 ประเทศในโลกเท่านั้นที่ไม่มีการวางขายโค้กแบบถูกกฎหมาย ซึ่งนั่นก็คือประเทศคิวบาและประเทศเกาหลีเหนือ อันเป็นผลมาจากมาตรการคว่ำบาตรทางการค้าของสหรัฐ ซึ่งการที่คนภายใน 2 ประเทศนี้จะดื่มโค้กก็จะต้องได้มาด้วยวิธีการที่ผิดกฎหมาย อย่างเช่นการลักลอบนำเข้า โดยการบรรจุลงถังหรือขวดอย่างอื่น และนอกจากนี้ในอดีตนั้นการขายโค้กในประเทศพม่าก็ผิดกฎหมายเช่นเดียวกัน แต่เพิ่งจะได้รับอนุญาตให้ขายได้อย่างเป็นทางการในปี 2012 อันดับที่ 3 พริกเผ็ดระดับโลก สำหรับคนไทยนั้นคุ้นเคยกับความเผ็ดเป็นอย่างดี แต่ทว่าในกรณีของการกินเผ็ดสุดโต่งมากเกินไป มันก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ ไล่ตั้งแต่อาการปวดท้อง คลื่นไส้ ไปจนถึงอาเจียน และถ้าหากเป็นการกินพริกที่มีความเผ็ดระดับโลก อย่างพริกแคโรไลนาริปเปอร์ มันก็อาจทำให้เกิดอาการปวดหัวเฉียบพลัน และรุนแรงเหมือนกับว่าหัวกำลังถูกบดขยี้ โดยอาการที่ว่านี้เกิดจากการที่หลอดเลือดในสมองเกิดการหดตัวกระทันหัน โดยแพทย์ได้เตือนว่าความอันตรายนี้อาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ โดยเจ้าพริกแคโรไลนาริปเปอร์ที่ว่านี้ปัจจุบันมันคือพริกที่ขึ้นชื่อว่าเผ็ดที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการด้วยค่าความเผ็ด 2,200,000 สโกวิล รับรองโดย Guinness World Record แต่ทว่าในปัจจุบันก็มีพริกสายพันธุ์ใหม่ๆที่ถูกพัฒนาขึ้นมาท้าชิง อย่างเช่นพริกที่มีชื่อว่า Dragon Breath หรือพริกลมหายใจแห่งมังกร ที่กล่าวว่ามีค่าความเผ็ดอยู่ที่ 2,480,000 สโควิล และยังมีพริกที่มีชื่อว่า Pepper X ที่กล่าวว่ามีค่าความเผ็ดอยู่ที่ 3,180,000 สโควิล แต่ทว่าพริกทั้งสองสายพันธุ์นี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ จึงยังไม่มีรายชื่อติดอันดับโลกกับเขานั่นเอง อันดับที่ 2 ภาษาที่มีคนใช้มากที่สุดในโลก เมื่อเราพูดถึงภาษาที่มีคนใช้มากที่สุดในโลก แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นภาษาอังกฤษ ซึ่งทางเว็บไซต์ berlist.com ได้เปิดเผยข้อมูลเอาไว้ในปี 2021 ว่า ภาษาอังกฤษมีผู้ใช้งานทั้งหมด 1,132 ล้านคน โดยแบ่งเป็นเจ้าของภาษาหรือผู้ที่ใช้เป็นภาษาแม่ 379 ล้านคน และผู้ที่ไม่ได้ใช้เป็นภาษาแม่อีก 753 ล้านคน อันดับที่ 2 คือภาษาแมนดาริน หรือภาษาจีนกลาง 1,117 ล้านคน โดยแบ่งเป็นผู้ที่ใช้เป็นภาษาแม่ 918 ล้านคน และไม่ได้ใช้เป็นภาษาแม่อีก 199 ล้านคน ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าถ้าหากเรานับเฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าของภาษา หรือผู้ที่ใช้เป็นภาษาแม่เพียงอย่างเดียว ภาษาจีนกลางนั้นจะขึ้นชื่อว่าเป็นภาษาที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลก อันดับที่ 1 เอาทุกคนบนโลกมายืนรวมกัน จากการคำนวณของเว็บไซต์ nationalgeographic.com ระบุว่าประชากรโลกในปัจจุบันมีอยู่ประมาณ 7,900 ล้านคน ซึ่งถ้าหากเราเอาทุกคนมายืนรวมกันแบบไหล่ชิดไหล่ มันจะกินพื้นที่ประมาณ 1,370 ตารางกิโลเมตร ซึ่งใกล้เคียงกับพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปทุมธานี หรือพูดง่ายๆว่าเราสามารถเอามนุษย์ที่มีอยู่ทั้งหมดบนโลกมายืนรวมกันได้ในกรุงเทพหรือไม่ก็ปทุมธานี และยังเหลือพื้นที่ว่างเปล่าอีกเล็กน้อย